ติดตาม
ตัวอะไรมานี่ตัวอะไรมานี่
ช่องเรานั่นเองครับ ก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีนะครับตรงนี้ครับ
เป็นอะไรกันเนี่ยเป็นอะไรกัน
เอ้ย
นะครับ
อย่าอย่าไปอยู่ใกล้ผู้หญิงเดี๋ยวมันโดน
ตรงนี้ก็
เอ
ครับ
อ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่เบียร์เด้อไงเด้
เออ นี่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 
อ
ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นในช่องผมนี่มันคืออย่างนี้นะครับเสร็จแล้วมันก็
คืออะไรครับ
อะไรวะ อะไรวะยังไงวะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อย่างเงี้ยอ๋อ
เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ยเอาไว้ทำ
ไปครับ
นะ
เอา
อ้าวร้อนร้อนร้อนโอ้ร้อนมีร้อน อืมอันนี้ไทย
ไปครับไทยทันนะครับ
ไป ไดโนเสาร์ว่าตัวอะไรกันแน่
อันนี้ไทยเป็นนอกเด้อ
จระเข้หรืออะไร
โอ้หยิบ
อันนี้หนังสติ๊กยิงกับความครับ
โอเคครับ
อืม
อ่านี่ครับ
ดูดูดู
หันครับ
อะไรมันมีมันมีชุดแบบนี้กี่ชุดเนี่ย
อันนั้นมีสีเขียวด้วยใช่ไหมครับหรืออะไร
จับได้แล้วเฮ้ยจับที่กระปอมได้แล้วเว้ย
นี่ครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ไทยยันนะครับโอ้แอนโอครับ
บ้านบ้าน บ้านก็จะเป็นแบบนี้
ดูครับ
โดนไปโดนมาด้วย
ค่ะพี่จะ
การอะไรเกิดขึ้น
สวัสดีครับวันนี้วันนี้มาอย่างนี้มีกี่
เมื่อวานเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นครับ
ไทยบ้านนอกเริ่มนะครับ
ชุดแล้วครับ นอกเด้อ
เอาอะไรมาของเล่น
ก็
เมื่อวานเขาบอกมีคน
ชิ้นใหม่
มีชุดนี้อีกชุดหนึ่งครับ
กระโดดหนีอะไรครับ ใครใครโดดพี่ชาญชัย
อ๋อมีชุดมีชุดไอ้
เดี๋ยวได้ครับ
จันหอม
ม้า
ครับก็เป็น
กกอก Channel นะ
อันนี้
ตัวม้า
คะ
ควาย
อันนี้กระป้อมปีกครับ
อ๋อกระป๋อมปีกอ๋อ
นี่เรามาดูนะคะที่เขาเป็นตัวอะไร
โอ้ยตาย
อุ้ยนั่นอย่าไป
โอ้ย
เอ้ย
ตกใจหมด
เอ้ยเอาคืนด้วยเอาคืน
ไอตัวหนีบนี้คืออะไร
อันนี้คือเอาอันตัวนี้มาเก็บขยะบ้านลุง
โอ้
โอ
ครับ
อ๋
อ่
้
อ เอ
า
อน่ารักน่ารักน่ารัก
ครับ
นี่นี่
เขาเป็นคนที่
น่ารักมากเลยฮะโอ้โห
นี่ครับ
นี่เริ่ม
เก็บขยะบ้านลุง
ที่เริ่มการรักษาความสะอาดนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้
อ่า
ครับเราต้อง
อีก อีกสัญญาครับ
เพื่อการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ
นะครับ นี่ครับ
นะครับ
ก็คือไม่ต้องใช้มือหยิบจับนะครับ
อ่าไม่เปื้อน
ครับคือบางอย่างมันอาจจะมีเชื้อ
ใช่แมน
เขาก็ต้องแบบนั้นนะ
เออ อืม
ความจริงเขาก็ใส่มือเก็บได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงครับอันอันอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ซื้อมาตั้งหวาตัว
ยืนเฉยๆมาสัมภาษณ์อยู่
เศร้าบาทครับ
ครับโอ้ยยี่สิบบาทเองเหรอ
เมียนครับผม
คาดว่าจะใช้ได้กี่วันครับดูแล้ว
ก็ ดูดูดูสัญญาณแล้วนี่น่าจะใช้ได้นานนะ
ไม่ได้นาน
นะ
โอ้ยี่สิบบาท
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
เนาะเออ
เนี่ยในการ
เหลือยี่สิบแล้วครับ
นอก นอกนอกจากว่าเก็บขยะเรียบร้อยเลยครับผม
แสดงว่า
ครับครับ
ก็ขอมอบให้เป็นผู้ภรรยาเอาไว้หนีบหูสามีครับ
แสดงว่า
เออ
เอาไปไปเอามาจากทุกอย่างยี่สิบบาท
ครับผม ครับผมก็คือไป
อ๋อทุกอย่างยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับ
แล้วเห็นอาจจะสี
อ๋อ
อ๋อ
มีประโยชน์นะ
อ๋อที่เมียอยู่ที่บ้านนี่คือทุกอย่างยี่สิบบาท
คือ
ไปบ้านนอก
ครับผมบางอันก็ห้าบาทสองบาท
เดี๋ยวจะซื้อไปให้ผัวเดี๋ยวจะซื้อไปให้ผัว
บ้านนอก
ลุงพันธุ์ดีมากเดี๋ยวจะไปซื้อให้ผัวที่บ้าน
ขำอะไรเนี่ยคะ
ครับผม
ให้ผัวเก็บขยะที่บ้าน
ใช้ ใช้หนีบขยะอย่างเดียวนะครับอย่าเอาไปใช้ทำอย่างอื่นนะครับ
ครับผม ส่วนอันนี้ก็เศร้าบาทด้วยกันครับผม
อืม
ดีนะแกไม่ใส่
ลุงพันธุ์
อันนี้เอาไว้อะไร
ยิงเข้าไป
ลุงพันธุ์ขอดูอีกทีค่ะสวัสดีค่ะ
หนังสติ๊กเอาไว้ทำอะไร
เอาต่อไปครับ
เอฟซี ช่องจันหอมกกอก Channel นะคะ
มีความสุขได้ก็ทำไปเอาทำไป
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
กิโลปองแปง
อ่า
อลองปองเปงที่กีบขยะค่ะยี่สิบบาทคุ้มมากเลยเดี๋ยวต้อง
เอ
เหลือยี่สิบบาทครับ
ซื้อไปให้สามีที่บ้านเก็บขยะจ้ะ
ส่งพี่ทั่วไทยจ่ายเงินไปทางติดต่อไทยบ้านนอกเด้อ
เอ
เออ
<laughs> เวง
แล้วขายเท่าไหร่ยี่สิบบาท
เหลือ
ตู้อ่ะ
ผมค่าส่งไหมเนี่ย
ยี่สิบบาทโซครับ
นี่เราบอก
โซครับ
คือความหมายวันนี้นะครับพอดีไทยบ้านนอกก็คือ
ครับ ครับ
ว่า เอ่อ ไม่อยากผม
เอาก็รอฟังอยู่เนี่ย
เออฟังอยู่ครับรอ
รอฟังอยู่เนี่ย
ก็
ไปตา
ฟังครับ
คือพอดีไทยบ้านนอกกัน
แอดหัวเราะเสียงดังนะอย่าว่าแอดนะคะแอดมีความสุข
จะอันนั้นจะขออนุญาตพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับก็คือ
ครับผม
อย่าอย่าอย่าเพิ่ง
พอดีมีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านหนึงเพิ่นเมตตาไทยบ้านนอกนะเพิ่นก็
ครับ ครับ
แอดจะพยายามไม่ลืมตัวจ้ะ
เลยแต่งเพลงให้ไทยบ้านนอก
อ๋อ
ชื่อเพลงว่าเพลงไทยบ้านนอกเด้อ
ครับ
บ้านนี้ผมก็เลย เมื่อบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ผมก็พยายามร้องอยู่เป็นอาทิตย์เพลงนะ
อืม
ว่าผมร้องเพลง
จำเนื้อมาได้
ครับเมียน
จำเนื้อไม่ได้
ก็เลยร้องได้เรียบร้อยแล้วเลย
ครับ
บ้านนี้ก็เลยสิมาขออนุญาตถ่ายบริเวณหน้าบ้านคุณลุงไปนี่ละ
อ๋อก็เลยจะไปเก็บขยะด้วย
ครับผมก็เลยฝากพี่น้องทุกท่านนี่ช่วยสนับสนุนให้แน่
อ๋
ครับผมเดี๋ยวพวกเราจะช่วย
ชื่อว่าเพลง
อ
ถ่ายนะพี่เก็บอยู่คนเดียวนะครับ
เราก็งงว่ามาแบบนี้ทำไมที่จริงจะมาทำ
ด้วยความยินดีครับผม
เอ็ม วี เพลงเหรอนี่
ครับผมก็เลยอ่าจะ
อืม
อืมครับ
อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปหาหนึ่งเก้า ผมยังไม่เห็นลำโพงผมจะไปหาลำโพงอยู่จังอยู่ได้
แอดแอดแอดบอก บอกอีกทีว่าชื่อเพลงอะไรนะคะเผื่อได้ติดตาม
ไทยบ้านนอกเด้อ
ไทยบ้านนอกเด้อครับผม
ไทยบ้านนอกเด้ออลัมป้องเป้งลุง
ครับนอกเรือ
จวดเลยครับผม
พันปั้นข้าวจี่จ้า
อ๋อมันมันมีคำนี้นะเอาเอาลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟหน่อย
เซิร์ฟเซิร์ฟเพลงให้หน่อย
จื้อบ่ได้ครับ
นี่เราจำเพลงไม่ได้ป่ะ
อ๋อ นิดนึงอ่ะ
จำเนื้อไม่ได้
เอาว่าไปสร้อยติดตามอยู่ในช่องไทยบ้านนอกเด้
เด้อ
อครับผมขอบพระคุณทุกท่าน
ลงปองแปง
จวดครับผม
โดน
เออ
โดนโดนเจานิกเอขโมยเนื้อไปแล้ว
ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว เอฟ ซีผมหายแล้วโอ้ตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบไม่หายนี่หว่ายิ่งเพิ่มอ่ะ
ตาม ช่อง
โอ้ยโดนตาคุณเลยวันนี้
ขอบคุณอะไรครับ
อันช่อง
ยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้องขอ
เอ่อเนี่ย
ให้พี่น้องทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับผม
เอฟซีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ของคุณลุงคุณป้าทุกท่านนะครับผม
ครับผม
ขออำนวยอวยพรนะครับจากพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกๆท่านทุกๆช่องนะครับ นะครับอวยพรมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกอยู่ทั่วโลก แล้วอยู่อวกาศครับกำลังนั่งเครื่องบินอยู่
โอ้อยู่นาซาเลยเหรอ
อ่าเพิ่นกำลังนั่งเครื่องบินอยู่ก็มีนะ
อ๋อนั่งเครื่องบินด้วยอ่า
อ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นแข็งแรงร่ำรวยนะครับ
อืม
ให้เพิ่นประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ครับ ครับ
มีความสุขกายสุขใจตลอดไปแล้วก็ขอให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ครับ
ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผู้ละสิบใบนะครับขั้นต่ำเด้อสาธุ
ครับ อ่า โอ้
รองบองเพลง
ตาม
จู้
จัว
โอ้ ไปแล้วจวดจวด
ไทยบ้านนอกเด้อจ้ากด
ตามอายุ
เขา
ติดตาม
โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้สำหรับคลิปนี้
กระโดดไปกระโดดมาอีกไม่นานครับเดี๋ยวไอ้ไม้ตัวนี้